คอยลง คอยลง สบายดีพี่น้อง สบายดียามค่ำเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่มาเบิ่งมาชม คลิปนี้กะจ้างพี่สาวน้องดีดเนาะ ที่จริงกะจ้างเบิดหั้นแหละทั้งยายน้องเนย แต่ว่าลาวบ่มาหลกกะบ่เป็นหยังเนาะ เขาจะไปหลกของคนอื่นกะบ่เป็นหยัง เฮากะไผมากะมาได้ จ้างหลก ดำเบิดแล้วกล้านะ ก็เลยจ้างพี่สาวน้องดีด ตอนนี้กำลังสิไปจ่ายเงิน เพิ่นได้จักมัดเนาะ เฮาจ้างกะมัดละ 1,000 เนาะพี่น้อง มัดละ 1,000 กีบ เป็นเงินบาทกะมัดละ 2 บาท พี่ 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 ถ่าแม่ก่อน ถ่าแม่ก่อน พี่ พี่ มาทางพี่ มาทางพี่ ให้เจ้าเตี้ยพี่ พี่ มาพี่ มาพี่ มาย่างมา เออ เออ ปีปลาย โห ท่าย่าง ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว ผู้เว้น เว้น เว้นขี้ตมบ่ ไปย่าง พี่ พี่ ทางพี่ เออ มาแม่พาย่าง ระวังล้มเด้อย่างให้ดีเด้อ พ่อน้องดีดกะจ้าง ไผมากะจ้างนะ หลกกะ หลกบ่ไหวเด้ ดำ จะดำ เสียงยังได้แตกตุ่มๆ ปะปะ ย่างย่างลูก ว่าเนี่ยบ่ได้จ้างลาวหลก จ้างลาวดำ มื้อนี้จ้างลาวหลก แท้นะ ย่างไป ย่าง ถ้าเตี้ยฮักกะมาบ่นี่ แนมมาบ่ คือบ่เห็นไผวะ โอ้ย จะได้จักมัด ไป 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 ตอนนี้นะ ลอด ลอด ลอดครับ ลอด
ว้าย
ไป บัดนี้ย่าง
ว้าย หัวอีกเว้ย
กล้างามอยู่ได้
หัวจะสั่งอยู่เด้
โอ้ย ตกตม ยวง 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 ข้าม ข้าม
มาเร็วมาเร็ว สัญญาณน้ำบ่
บ่ย่านดอก
ธันวาขี้ดื้อ ธันวาดื้อบ่
ดื้อสิ
ฮะ
ดื้อดื้อ
ดื้ออยู่
ดื้อดื้อมาแม่อุ้ม
มาพี่ ไปไหน
กะลกง่ายอยู่ตานี่นะ
ง่ายมันจะฝน
<laughs> อยากโปรดบ่
มาดิไปลูก
โดย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จ้าเอ๊ะ
มามากินนมมา
ตอนนี้ได้จักมันแล้ว
130
130
ตอนที่4 มัด มาเด้อ
ได้บ่ ได้บ่
มาเว้ยเว้ย
บ่ไปดอก สิตัวเจ้าไปซื้อ
โอ้ยเขียวนั่นเต็มปาก เว้ย ลงยางลงยาง
มือมาโลกอีกด้วยสติอ่ะ
ลงยางเร็ว
มันบ่พอดำได้นี่
ลงยางวันนี้เห็นยิ้มนั่นตะกี้นี่น่าบวชใจเว้ย
<laughs>
น่าบวชใจบ่ย
มาลูกกานี่มา
ไปได้ไหม
แต่ก็ยิบก็ยิบโอ้ย
นี่ ลงยืนเลย
โอ้ยมันจะร้อง
ยืน <laughs> พยานเจ้าเอา
โอ้ยคอมันเป็นยังไงนะ
หมดกัด
โอ้ ตาย
หมดแต่มันมีแงมเด้ยามคืนน่ะมันบินมันไต่มา เดี๋ยวเพิ่นเห็ดเป็นจุ่มเป็นจุ่มไว้
หมดนะ เขาความห้ำบ่ฮะมันเขาความห้ำ
โดย บางเตียโลกะอันนี้ลูกบางลูก
บ่มา ยังจะต้มโอ้ย
น้ำมาอยากไล่มาแรกให้เขาเป่งออกมาใส่ ให้เขาดูดมาใส่ให้ ตาลุมพนำลายเนาะ
ถ้าเทิงก็นำบ่อย่างอันนั้น นำมาถอนมันหักกะ เดี๋ยวคนไปใส่หัดตาหลุมนี่กันหน่อย ถอนเรียนเบิดบ่
เดี๋ยวกันเบิดนี่สองจานนี่ ซื้อเขาปลูกซื้อนี่ เอาลบลบสเตียชิเต้ลูก
เต้ไปออกมันไปเต้แห้ง เต้แห้งมันหัก
แม่นแล้ว อย่ามันบวมเนาะ มันบวม
ถ้าแต่มันแข็งแน่จน ตะหลุมตี อ่อน มันเป็นขีดใหญ่มันแข็ง ลงมาละแม่
ใช่
ลงมาละแม่ ดูหนาวโอ้ย
ถ้าเบาหลีนี่โลกไว้เด้อเราเห็นแป๊บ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  แยม
เธอเจอ ที่แรกก็เธอเดียวเจอ น้องตากะเขา เขาลกลกมัดเองเด้อ อันนี้ไม่สนได้ ไปอยู่ทางนี้
มันนกกระจายมันมือ
แต่มาสมเจ้ายังจมตอนนี้ลกมันยังหลายแค่ว่า
<laughs>
จม มันแดดเนาะ
ใส่ข้าว
มันเหี่ยวกันนี่
เราโลกะไว พ่อใหญ่อ้อยนั่นบ่ได้ดอกบ่ คืนเช้ามัดแล้ว
มันเคยมาลูกสวยก็ทำอ่ะ
เออแขกมาลกซอยอีกบ่เมื่อคืนน่ะ ได้เช้ามัดนะ โอ้
เปิดมา
ท่านนี้บ่ฮู้ซ้ำมาแต่ลิ้น เพราะมันลกกะบ่จักซ้ำ
คืนบ่ได้นอนบ่เจ้าน่ะ
ใช่
เมื่อคืนนี่นะ
คืนนี้นอนแล้วคืน ไม่ใช่คืน
เสียงแห้งมาจะใช้ นอนอยู่ คืนเขาว่าหัวพักก่อน
เมื่อคืนนี่
ตอนนี้ยังหยาลายกว่าตอนนี้
อืม
ทางนี้
หลายกว่า เด้อ กล้าลูกกล้า
มันเห็น
เพิ่นอยากเล่น
มีลกเนาะ ลกไปไป ลกกะเร็ว ลกกะไป
บ่ย่านปีหน้าย่านแม่อยู่ตามๆอยู่
พี่หนาบอกแล้วพี่หนา
ปีหน้ามันแมบตามๆเลยนะ
ใช้เงยเงยซากกันใหญ่แล้วบ้านนี้
ปล่อยเลย อืม
พี่หนา จะใหญ่มากเขาจะอยู่คนนี้เนาะ ใหญ่มากไปทางไปมันนี่แล้วแหละ
อืมคือหลีดถ้าได้ใหญ่มากก็ไป ขอเป็นครัวไผมัน
กินเลยกับไปแต่มันยังจะควบอีก
อืม
มา น้องมาทำมา
มา
มาพี่มาให้แม่ไปตำมาเลยมาเลย มาได้ไปกินเดียวกินต้ม
โอ้ยเห็นขี้ไก่แท้เทียงอ้าว มันให้ไปเอาโอเอาจอกให้ไปตักน้ำมาล้าง
โอ้ย
ผู้เฒ่ามาเกิดเขาว่า
เพราะ
ลงหาม
มักก็เริ่มมักความสะอาดแล้ว
เป็นเนี่ยไฟบ่
เห็นขี้เกียจแถวเพื่อนน่ะกัน เก็บมาให้เอาไปทิ้ม บางเทื่อมันก็โยนถิ่มเองมัน
มันบ่ย่านบ่เนาะ
บ่
อุ้ย
ขี้เกียจหั้นนะ
เออขี่เขาเยี่ยมนะ
เออ มันเปื้อนน่ะนะ
โอ้ย คนสะอาดนั่นแหละ ยิ้มนะยิ้มนะยิ้มหวานดู
แม่นบ่
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานพี่
เสียเอาก่อนน่ะ100บ่สเตีย
อืม
อะไรกัน
บ่ยิ้มหวานบ่ อันยิ้มหวานยิ้มหวาน
อ่ะ
ป้อนมาแล้ว
จกจ่ายเอา20 บาทพอ20,000
ใส่กระเป๋าหน่อยมาทำดิ
บ่ได้ถือมาพะยอยปุ่นเบิดแล้ว อ่ะให้เซาเตี้ยอ่ะให้เซาเตี้ยให้เซาเตี้ย
ใส่สเตียวใส่แบบนี้
เอาให้เรายื่นให้เราเด้เราโลการับจ้างมาหามเนาะให้
ใส่ใส่ ใส่สเตียวจักอยู่แบบนี้ เห็นเนี่ยมึงอายเลย
ให้เซาเตี้ยแล้วให้อันละบ้าวลูก
เดี๋ยวให้ไปใช่ไหม
ให้ไผให้เลยไหมมาจะให้ไผ
โอ้ยบ่หายอุ้ย
อ่ะขอมาขอเอาเตี้ยมาเอา
ขอไหนขอไหน
ขอแน่
ขอไหนนะ ขอบใจเด้อ
เอาให้
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจก่อน
ถูกก่อนถูกก่อนถูกก่อน
ขอบใจเด้อ
เออสิ
อุ้ย หนาจะยิกอยู่อุ้ย จะหยุมเว้ย ใส่หมวกกันนะบิดหน้าขาง โอ้ย
เฮ้ย ไปได้แม่ลุงลุย
สิไปใส่สิไปใส่ มามา มามาเปลี่ยนได้นี่ มาเปลี่ยนได้นี่ มาอยู่นี่ มานี่ อุ้ยบายบายอุ้ย บายบายเลยซะเลย
ไว้ไว้
บายบายมือผมเลย โอ้ยนั่นแหละ ต้องเสียกับผมมีเลย
เรียกใส่กระเป๋าจ้ะ ตกน้ำมันเสือกเละว่ะ
โอ้เตรียมความผมมัน เดี๋ยว เตรียมมาจะให้ความสะอาดให้บอก
ใช่ลูก
ไปใช้ป่ะนี่มาบ่ มาขึ้นมาบ่
เมื่อบ่ อยากสอกกระเป๋า ใส่กระเป๋าเงิน บ่สอกบ่ได้ได้บ่เป็นของเอลีดได้ ตัวเตี้ยได้ แล้วมีอาวุธได้เลย
อุ้ยป๊อบเลยป๊อบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเป็นมึงบ่
อืม
ไปเดี๋ยวมีเงินอยู่บ่ฮัม ไปเดี๋ยวมีเงินอยู่
อลีก็เกี้ยงตูดอะไรอลีก็ได้
คิดยังไงพ่อม
<laughs>
เงินพ่อม
มันก็ซอยบ่เห็นครับ
เห็นหน้ามันจะขอแต่เงินเขาเป็นยังเห็นหน่อยสองคนน่ะ
ก็เห็นเจ้าเป็นธนาคาร
จังว่ามีหัวคอค่อยๆคอแล้วเดี๋ยวนี้นะ มันจะ
เห็นเลยแล้วเตี้ยขอคิดฮอดเจ้าบ่
มีหรอก มีแต่เตี้ยขอแต่เงิน หลานอยู่เลย เอ้ย เอลิเป็นเงินแล้ว เตี้ยขอแต่เงินนะมันจะไกลผู้ใด เห็นหน้านั่น
อืม
จะมีบ่มีแต่ขออย่างเดียว ขอแต่ว่าให้ได้ขอ ถ้าเขาเป็นยัง ถ้าบ่มีกันนะบุญนะง้อเขาแล้วไป
อืม
ถามแหละ เอาเงินให้ถามอยู่
ใครอยู่มันบดนะเนาะ คำมันก็ ตกน้ำไหมลูก เรามัดเอาเองแล้วบาดนี้
สบาย ง่ายขายเมียมามันก็เลยสะเมียสะ ถ้าแต่มันเก๋ไป มันแข็งแน่
ก็ มันได้เดือนหนึ่งอะเด้ มัน
ตะหลุมอยู่อ่อน
อ่อนบ่
อ่อนหาง
อันนั้นมันได้ชูนห้างมันเป็นไม้แนวใหม่เลย
บายบายดู บาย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 เห็นยังไง
หยาบได้มือใหม่เลย
หาม
เนาะใครหาลงมือแรกอะใครแน่
อันยิ้มหวานก่อน
มือเปื้อน
อุ้ย
ไปเมื่อบัดนี้ เมื่อ
ก็จะขึ้นแค่แอลนะฮะ บาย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 
บ๊ายบาย
บายบายบาย
บ๊ายบายเมื่อกันเมื่อหาใส่เขากันนึ่งเขาไว้